เฮ้ยผมขอแบบแบรนด์ไททัส แบรนด์ ไททัส ผมพร้อมเสียเลือดเลยเกมนี้โอ้โอไม่เอา อ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหเอาจริงไปะเนี่ย โอ้โห โอ้ มาเจ้าวูน กล้วยแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม โอ้โห อ่า โอ้โหตอนนี้ราคาสินค้ากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆสวัสดีครับอีลูกช่างแซะ สบายดีไหม เอาไอ้นี่เหรอหรือว่าผมจะฟาร์มไอ้นี่ดีวะ หรือผมจะก๊อปไอ้นี่โอ้ my god ทำไงดีโล แต้ม โอ้ไอ้นี่เหรอ เฮ้ยย่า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 ทำเพื่ออะไรวะ เฮ้ยโยเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า โอ้ Battle Cry สองใบ มังกรโอเค Battle Cry มังกรมันจะทันไหมวะ อันนี้ประดับเล็กถูกไหม อันนี้ได้เลยอนุบาลักษ์ อันนี้อ่ะมังกรน่าจะได้มังกรเมอร์ล็อกน่าจะได้ปะ มังกรเมอร์ล็อก ลองดู ปักตั้ง ปักปัก ปัก โอ้โอไหนมังกรไหนเมอร์ล็อก โอ้โห แล้วขาดอีกทั้งสามใบ ทำไงดีอะ ผมจะโลไป หาอย่างเงี้ย ดูยาก ยากว่ะ โอ้ เปิดเจ็ดป่ะเมอร์ล็อก โอ้ผมครับ ผมจะขายสองและ up tier หรือผมจะ ค่อยๆ up tier ดีวะ คือ turn หน้าผมต้องก๊อปอะไรสักอย่างถูกไหม ไอ้นี่อะ ไอ้นี่อะ อืมปริมาณกล้วยที่มันได้คือเท่าเราตัวนี้ เจ็ด หกอ่ะมันได้กล้วยเยอะกว่าเรา ได้กล้วยเยอะกว่าเรา เป็นไปได้ไง ทำลายมินเนี่ยนศัตรูหวาย หวาย เฮ้ยผมขอแบบแบรนด์ไททัส แบรนด์ ไททัส ผมพร้อมเสียเลือดเลยเกมนี้โอ้โอไม่เอา อ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหเอาจริงปะเนี่ย โอ้ เย่ โอ้ถ้าเจอแบนดาคาริอะไรเรียบร้อยแล้ว จบแล้ว มันพอกให้ทีเดียวเองอะ บทมันจะเอามันก็เอาจัดเลยวะ มีดวงแบบแย่จัด เสียเลือดไปอีกเท่าไหร่อะ น่าจะตายไหมนะอย่างเงี้ยเกียร์ก็ไม่ได้อัพ อืม เย่จุง เย่จุงกันเลย เจอประดับไอ้นั่นเข้าไปเขวเลย คือไอ้นี่มันมันดีตรงที่ว่ามันช่วย มันช่วยให้ฟื้นกลับมาได้อยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะไง มันก็ โดนติดตรงนี้ตรงนี้ ก็ยังไม่ฟื้นอยู่ดี กลายเป็นตามหลังไปแบบ พอสมควร เสียเลือดไปเยอะด้วย คือทางเดียวที่จะฟื้นคือต้องขึ้นไปหาไอ้ตัวเทียร์ห้าที่เป็น แต่มันไม่ทันแล้ว น่าจะต้องตายตรงนี้ เย่จุง ขาดมือล็อก อืมเพิ่งเสร็จอ่ะ พอไหม ถ้าเพิ่งเสร็จก็อาจจะพอเขาน่าจะยังไม่มี Attack ถูกไหม ก็อาจจะพออย่างนั้น ได้อันเดดอยากได้เอลลี่อยากได้ ไม่อยากได้อันเดด อืมเอ้ยอย่าเพิ่งตีได้ไหมขอเฮ้ย โอ้โห แล้วตัวเดียวที่ไม่ตายคือไอ้นี่ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ฟาร์มไม่ทันนะทำไงดีวะ ผมต้องการเมกแต่ผมต้องการ มือล็อก เอลลี่ เอลลี่ โอ้โหผมต้องไปตายตรงนี้มันจะเป็นไปได้ไหมวะ ถ้าไม่ตายตรงนี้อาจจะพอทำอะไรได้บ้าง โอ้แต่ turn เก้าอ่ะต่อให้ได้มันก็ไม่ทันไหม เอ่อไอ้นี่เอ้ย ผมอาจจะเจอผี turn หน้า เนี่ยได้อันนี้ก็ ซ้ายขวาซ้าย ไม่ตายใช่ไหมโดนแปะ แต่มันก็ไม่น่าจะฟื้นมั้งวะ โอ้ผี โอ้โอ้เอ้า ไม่ได้ผี แย่แล้ว แย่แล้ว ทันไหมเนาะ มันจะทัน มันจะทัน โอ้โอแล้วมันไม่ได้ รีพรแล้วผมก็ไม่ได้ตีเพิ่มปะ ผมก็ไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเงี้ยหรอ เออ เสียดายตัวมังกรเลยวะ โอ้โอ แล้วอย่างนี้ต่อไปมันก็ไม่เจออะไรแม่ อืม ภาพ ถ้าลงได้ก็ โอ้ยังอ่ะ ถ้าถ้าแค่นี้น่าจะพอได้อยู่ มันเสียดายตรงที่มันไม่ได้ตีซ้ำเลย มันต้องได้ตีซ้ำ มันถึงจะได้ฟาร์ม ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะได้ไหม เดี๋ยวตบข้างหลังโอ้โอ้ ไม่ทันไม่ทันขาดคำ ไอจังหวะที่แบบควรจะดูดิ <laughs> คนที่จะได้ฟาร์มเยอะๆมันก็ไม่เห็นใจกูเลย มีซัมมอนไหมเออสวย เออสวย โอเคขอบคุณมาก ตอนนี้ ไอแทงยู ไอแทงยูตอนนี้ มันก๊อปไอ้นี่ได้ วินฟิลลี่ ต้องมีสแกมไหมถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีสแกมผมอาจจะไม่ไหว อาจจะต้องการ วินฟิลลี่ ใส่นี่ไม่ได้ถูกไหม ใส่นี่ได้ งับ ถ้างับมันก็ไม่รู้จะไป โอ้โอผมคิดว่าผมจะรอดตรงนี้อ่ะ อืม คาราเพสเลเซอร์ป่ะ เฮ้ยถ้าไม่มี summon เลยอะผมพอไหวนะ ถ้าไม่มี summon เลย เพราะบอร์ดผมใหญ่กว่า โอ้โอกุ๊กไก่ไปแล้วหนึ่ง ไก่ กุ๊กไก่ ผมน่าจะแพ้ไอ้นี่แหละ ถ้าจะชนะไอ้นี่ก็ต้องเป็นอะไรอะไม่มีถูกไหม คิดแนบใส่ มันไม่มีไอ้นี่แล้วดิ ลงไอ้สองตัวนี้ได้ เอากุ๊กไก่ออกเนี่ยเหรอกุ๊กไก่มันก็ ไม่รู้จะงับใครวะ ก็ต้องงับไก่แล้วมั้ง ไอ้นี่อะ เลือดผมไม่พอให้แพ้เลย อืมเฮ้ยแต่มันมันก็ไม่ได้ใหญ่นะเฮ้ยถ้าไม่ใหญ่ผมอาจจะพอได้นะ อืมไม่แน่ว่ะ อ่าทีเนี้ยต้องตบให้มันสวยถ้าตบไม่สวยเนี่ย ก็จะลำบากนะ ตบให้สวยเพื่อน ตอนนี้โอกาสนี่ไงนะโอกาสที่มันจะได้เฉิดฉายมาแล้วมันก็ตีซะอย่างเงี้ย พอจะฟาร์มมันก็ตีอีกแบบหนึ่ง พอจะ ไอ้นี่มันก็ตีอีกแบบหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยดีนะไอเวนมันถอนอยู่ เออเออ โดนทีละสี่สิบหก อืมบัฟทีละสิบสอง สิบแปดอ๋อบัฟทีละสิบแปดเออ อ้าวฟื้นว่ะ ไม่เหี้ยกลับมาได้ว่ะ